สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แบงค์ สามีนิหน่า เจอคนด่าใช้คูปองลดราคาทำช้า ฟาดกลับแบบนี้ วังเวงทั้งแถว แบงค์พัชระสามีนิหน่า สุธิตา ฟาดกลับคนด่าหยาบ ใช้คูปองลดราคา ทำแถวยาวจนช้า ทำวังเวงทั้งแถว ลั่นคนใช้สิทธิ์ผิดตรงไหน เล่นเอาพิธีกรชื่อดัง แบงค์พัชระสามีของพิธีกรสาวนิหน่าสุธิตา ถึงกับต้องออกมาโพสต์ระบายลงอินสตาแกรมส่วนตัว หลังเจอคนบ่นหยาบ ขณะไปซื้อของและมีการใช้คูปองลดราคา ล่าสุด สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า แบงค์ได้ออกมาโพสต์ว่า ใช้คูปองกันแถวยาว ช้า แฮชแท็ก ตักกะฮาไร อ้าว คนใช้สิทธิ์ผิดตรงไหน อยู่ต่อหลังผม อุทาน ข้ามหลังหัว ผมเลยพลั้งปากพูดไปว่า แซงผมก็ได้นะ ผมไม่รีบ ความวังเวงในแถวจึงเกิดขึ้นทันที พร้อมบอกต่อว่า ตั้งแต่จำความได้ แม่ผมก็พกคูปองเพื่อใช้ ตอนอยู่ต่างประเทศ ผมก็ตัดหลังหนังสือพิมพ์ และหลังนิตยสารมาใช้ สมัยนั้นยังมีแต่โทรศัพท์มือถือโง่ๆ สมัยนี้มีคูปองออนไลน์ on paper ผมและภรรยาก็พึงจะใช้ทุกครั้ง ส่วนใหญ่เราสั่งออนไลน์ให้มาส่ง หรือเราไปรับทีหลังเมื่อเราสะดวก เลยไม่ค่อยได้ต้องเจอคิว แต่สิ่งที่ห้างควรทำคือ แถวสำหรับคูปอง ซึ่งแถวนี้จะยาว ช้า มีพนักงานแนะนำให้แยกบิล ใช้สิทธิ์จนลูกค้าคุ้มที่สุด แถวนี้หากคนใช้สิทธิ์หมดจนว่าง ลูกค้าทั่วไปก็มาใช้บริการได้ เขาทำกันไปหลายชาติแล้ว ทำเหอะ อยากเห็น แฮชแท็ก believe bank ทั้งนี้ก็มีดาราคนดัง แฟนๆ และชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลายคนก็เห็นด้วยกับวิธีที่เจ้าตัวนั้นบอกว่าควรแยกแถวกัน และมองว่าการนำสิทธิ์มาใช้ไม่ใช่เรื่องผิดเลย บางรายก็มองว่าเขาอาจจะบ่นที่ระบบไม่ได้ด่าคนใช้ก็เป็นได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ